สวัสดีค่ะ Happy Friday ค่ะ เจอกันนะคะ วันนี้นะคะพี่แหม่มก็มีข้อมูลดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เรามี สี่ ข้อนะคะ สี่ ข้อสำหรับการสร้าง leadership ให้กับเด็กๆนะคะ leadership คืออะไร การสร้างภาวะความเป็นผู้นำ แม้เด็กตัวเล็กๆ จะเป็นผู้นำอะไรใครใช่ไหมคะ อ่า ไม่ได้เลยนะคะคำถามแบบนี้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ การสร้างภาวะผู้นำนะคะ ก็คือการสร้างความมั่นใจนะคะ ในการที่จะให้เด็กคนหนึ่งนะคะ เติบโตขึ้นไปนะคะ คุณพ่อคุณแม่สังเกตถ้าครอบครัวเรานะคะ มีลูกเป็นพี่เป็นน้องนะคะ จะเห็นว่าเจ้าตัวน้องนี่แหละค่ะ พยายามที่จะแบบเป็นผู้นำใช่ไหมคะ อยากที่จะเป็นผู้นำให้กับทุกคนยอมรับนะคะ หรือว่าเขาอยากจะโชว์ความสามารถของเขา อันนี้ก็คือเด็กนะคะที่มีพี่น้องร่วมกันนะคะ พ่อคุณแม่อาจจะสังเกตในข้อตรงนี้ได้นะคะ แต่ถ้าเด็กๆนะคะที่มาอยู่ที่แซมนะคะ คุณพ่อคุณแม่บางคน เอ๊ะ มีลูกคนเดียวทุกคนนะคะ ก็จะอยากได้ภาวะผู้นำเหมือนกัน ถูกไหมคะ อันนี้เลยนะคะ ภาวะผู้นำนะคะ เราสามารถที่จะร่วมกันสร้างแบบสี่หลักการนะคะ ที่พี่แหม่มบอกนะคะ ก็คือว่าอันดับสร้างความเป็นตัวตนของเด็กขึ้นมานะคะ แล้วก็ไปสู่ความมั่นใจต่างๆนะคะ แล้วเราก็ค่อยใส่โปรแกรม Leader เช่นความที่ปล่อยให้ลูกนะคะ คุณพ่อคุณแม่ตัดสินใจเองบางอย่างนะคะ เราอย่าไปมองเขาว่าเป็นเด็กเราแค่มองแล้วก็คอย support ดีกว่า หรืออย่าไปลงไม้ลงมือแบบรีบจัดการทำให้เลยอะไรเงี้ย เช่นนะคะ การที่เขาจะใส่รองเท้าเองนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะสังเกตเห็นว่าลูกนะคะ ชอบใส่รองเท้าสลับข้างหรือว่าใส่ผิดใช่ไหมคะ อันนั้นเขาเรียกว่าจุดเริ่มต้นในการที่ปล่อยให้ลูกนะคะ ได้ตัดสินใจเองนะคะ ในเรื่องของการช่วยเหลือตัวเองนะคะ แล้วก็เขาจะใส่ผิดนะคะ เราอย่าเพิ่งไปดุหรือ complain ลูกทันทีทันใดนะคะ เพราะว่ามันเป็นการทำให้เขาขาดความมั่นใจไปได้นะคะ สิ่งนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่แค่ให้กำลังใจนะคะ แล้วก็บอกว่าเอ๊ะ มันถูกหรือมันผิดนะนะคะ แล้วให้เขาคิดแล้วก็ตัดสินใจเอง อันนี้คือเรื่องง่ายๆนะคะ เบสิก ข้อสองนะคะ เราเรียกว่าสร้างนะคะ สร้าง เอ คิว เอ คิว ก็คือความพยายามนะคะ ในการที่จะให้ลูกของเรานะคะ ฝึกเป็นเด็กที่มีความอดทนนะคะ อดทนที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ในระยะเวลายาวนานในระดับหนึ่งนะคะ เช่นนะคะ เขาอดทนที่จะนั่งต่อไม้บล็อกนะคะ ได้ระดับที่เห็นความสำเร็จเป็น tower ระดับหนึ่งนะคะ หรือว่าอดทนที่จะรอคอยสิ่งที่เรา ให้รอคอยนะคะได้ไหมนะคะอันนี้มันก็จะเป็นการสะสมให้เข้าใจเหตุผลในการรอคอยของเด็กได้นะคะเขาก็จะจัดการอารมณ์เพื่อให้รู้ว่าการรอคอยเป็นยังไงอันนี้มันก็เชื่อมโยงในเรื่องของการสร้างภาวะเป็น leadership นะคะสำหรับข้อที่สามนะคะถ้าเราจะฝึก leader ให้กับลูกของเรานะคะก็คือการที่ให้สังคมช่วยฝึกนะคะก็จะมีสังคมที่แซมใช่ไหมคะก็จะมีรุ่นพี่ใช่ไหมคะรุ่นพี่ก็จะอยากเป็น leader นะคะเพื่อที่จะพาความภาคภูมิใจนะคะให้กับน้องๆนะคะเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะน้องนะคะก็จะจำแบบอย่างที่ดีนะคะก็จะเอาไปเป็นตัวอย่างเหมือนกันนะคะยกตัวอย่างกิจกรรมหนึ่งของที่แซมก็คือเขาทานอาหารเสร็จนะคะพี่ๆจะรับผิดชอบด้วยการเช็ดโต๊ะเก็บกวาดนะคะเชื่อไหมคะว่าเด็กน้องๆนะคะพอเขาถึงวัยหนึ่งเขาจะอยากทำนะคะเหมือนที่พี่ๆทำเขารู้สึก respect กับสิ่งที่พี่ทำให้เขาด้วยแล้วก็พี่เองก็พาวนะคะกับสิ่งที่ตัวเองทำแล้วมีคนชื่นชมใช่ไหมคะมีคนอยากเป็นเหมือนเขานะคะเขาเรียกว่าก็จะมีไอดอลที่ดีนะคะเป็นสังคมที่ดีนะคะเป็นอะไรที่โรงเรียนนะคะก็คือแบบอย่างสังคมที่ทำให้การดูเรื่องของการยอมรับการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขต่างๆนะคะมันก็เริ่มต้นจากการที่มีสังคมจากครอบครัวมาสู่สังคมที่โรงเรียนนะคะคุณพ่อคุณแม่เลือกแซมนะคะเราก็จะมีแบบอย่างสังคมที่เป็น leadership นะคะในการสร้างผู้นำเพราะว่าเด็กบางคนงอแงมากนะคะเพราะเขาอยู่ครอบครัวเขาคือหนึ่งเดียวเท่านั้นใช่ไหม <laughs> ทุกอย่างได้หมดนะคะตามที่พ่อแม่ต้องการแต่ว่าถ้ามาอยู่โรงเรียนเขาก็จะเริ่มเรียนรู้เลยว่าสังคมนะคะเป็นการเรียนรู้กันแก้ปัญหาถ้าเขาจะเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งตามใจตัวเองอาจจะทำให้เขาเกิดการไม่ยอมรับนะคะว่าเขาทำนิสัยอย่างนี้นะคะนิสัยแบบนี้อาจจะทำให้เพื่อนไม่อยากเล่นด้วยอะไรเงี้ยก็จะเป็นการปรับปรุงตัวเองได้หรือเป็นการนิสัยแบ่งปันนะคะเราก็ได้ฝึกแบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะหรือแบ่งปันการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้กับน้องดูแลน้อง take care น้องโรงเรียนแซมก็จะมีกิจกรรมพี่ดูแลน้องนะคะสำหรับทุกวันศุกร์นะคะสำหรับให้เขาได้เรียนรู้สังคมในชีวิตความเป็นอยู่ด้วยนะคะข้อที่สี่คือเรากระตุ้นนะคะกระตุ้นยังไงให้เด็กเขารู้ว่าคุณค่าของเขานะคะแต่ละคนทำอะไรบ้างให้รู้จักคุณค่าของตัวเองแล้วก็ให้เขามีส่วนร่วมอย่างที่บอกกิจกรรมนะคะพี่สอนน้องที่พี่แหม่มบอกข้อที่สามใช่ไหมคะมันก็จะมาเกี่ยวเนื่องแล้วก็เชื่อมโยงนะคะทำให้เขารู้สึกว่าเป็นที่ยอมรับใช่ไหมคะแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าตัวเองนั้นมี ประโยชน์มีตัวตนนะคะอันเป็นที่รักของคนอื่นนะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งนะคะก็คือว่าทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะเป็นผู้นำนะคะแล้วก็อยากที่จะแสดงสิ่งดีๆสิ่งที่มีประโยชน์สิ่งที่ทำแล้วทุกคนชื่นชมใช่ไหมคะมันก็คือการหล่อหลอมเด็กคนนี้เป็นเด็กดีนะคะในอนาคตนั่นเองนะคะสำหรับข้อสุดท้ายนะคะก็เขาเรียกว่ามันใช้เวลาหมดนะคะสำหรับสามข้อเล่ามาเนี่ยเหมือนจะแป๊บเดียวใช่ไหมคะแต่การสร้างนี่ทุกอย่างตามข้อหนึ่งถึงข้อสี่นี่ใช้ระยะเวลาค่อนข้างยาวนานนะคะบางคนนี่กว่าจะเห็นผลก็อาจจะอยู่แซมจน สี่ห้า ปีเลยนะคะเพราะว่าเขาก็จะมีความเป็นเด็กใช่ไหมคะที่ทำให้เราต้องปั้นไปทีละขั้นตอนนะคะสำหรับถ้าไว้ใจทีมงานของเรานะคะก็ส่งลูกหลานนะคะช่วงนี้ช่วงที่เราจะเปิดรับนะคะก็คือว่าเปิดรับนักเรียนใหม่ด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ เด็กๆนะคะที่วางแผนได้จองไว้แล้วนะคะเราก็จะทยอยเรียกคิวเข้ามาแล้วนะคะสำหรับการมาอยู่ร่วมกับสังคมแซมของเรานะคะเรามาทำรากฐานทุกอย่างนะคะแล้วก็สร้างความสุขให้กับการเรียนรู้ให้กับลูกของเรานะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเราก็ต้องกล่าวคำว่าบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ